นายกคน นายกจักรพงศ์เป็นแสนเพิ่นได้ลูกน้องเพิ่นได้สจมานี่ดีใจบ่ไงคอยไปฮอดเอาอันนั้นไปกินของลงทีม เอาบอก
ค่ะสวดสวดได้เพิ่นแน่พ่อใหญ่ปัวสลาด ค่ะกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าที่เคารพ ค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ สิบปีลำเศร้าปีลำจะเห็นคำมาอย่างกลัวเขาขึ้นเราจะเห็นเจ้าเจอยามแม่อาคานางมีแนวใดเพิ่นก็เว้าเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่อาคานางก็บ่ค่อยสบายช่วงนี้เนาะค่ะ ก็เลยออกจากโรงพยาบาลเนาะค่ะค่ะ สิลองให้พี่ให้น้องเฮาฟังค่ะเนื้อยงใจไทยอีสานเนาะค่ะเพลงแรกอันพักกันว่อมสักก่อนออกมา
ทางไม่ที่เหมือนเดิมเนี่ย
โอ้ โอ้ ละไผว่าเมืองอีสานห่างสิจุงแขนมันไปเบิ่ง ละมูลพังนั่งโจ สิไปห่างได้จังใด ลอมน้ำใจให้มันตุ้มห้องกันเห็นแก่ สมานฉันท์กันทั่วแดน น้อมถวายพระพรชัย ให้องค์พระเจ้าอยู่ จากใจไทยอีสานล้อมรวมกันทั่วแดนไทยเป็นพลังน้อมเกล้าถวายพระพรชัยให้ในหลวงมหามงคลสมัยร้อยดวงใจหกสิบล้านดวงมหาพรจากแดนสวงใต้บาดาลขออัญเชิญมา ทั่วพื้นลาพื้นลาพระพุทธโลกใหญ่ถ้าทุกคนยึดมั่นพระเหนือเก้าหัวหาขอประนมตายฝ่าธุลีขอประนมตายฝ่าธุลีองค์พระภูมิพลพ่อข แผ่นดิน โอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนแปดสิบพรรษา ที่ทรงเหน็ดเหนื่อยกายาเพื่อประชาชาวไทยสุขสี ใต้ร่มโพธิสมภารพร้อมใจกันรู้รักสามัคคีเทิดไทยแด่องค์จักรีสดุดีมหาราชัน มาสรรสร้างสรรสร้างร่วมกันสันก็เธอทุนพ่อผู้ให้ไทยนั้นทั่วแผ่นดินเธอไทยองค์พระภูมินทร์เธอไทยองค์พระภูมินทร์พระปรมินทรมหาภูมิพล ชาวอีสานพลัดถิ่นที่หากินอยู่ทั่วแดนไทยประสานรวมพลังใจน้อมถวายในหลวงของเรา พระมหากรุณาธิคุณที่ค้ำจุนและบรรเทาสำนึกน้อมนำเอาพระดำรัสที่ทรงชี้นำ จำให้มันให้มันสานต่อทุกที่เศรษฐกิจพอเพียงพอเฮาสอนให้ประสานใจไทยอีสานประสานใจไทยอีสานธรรมาภิบาลสืบสานชีวิตพอ เพียง โอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนแปดสิบพรรษา ที่ทรงเหน็ดเหนื่อยกายาเพื่อประชาชาวไทยสุขสี แต่ร่มโพธิสมภารพร้อมใจกันรู้รักสามัคคีเทิดไทยแด่องค์จักรีสดุดีมหาราชัน มาสรรสร้างสรรสร้างร่วมกันสรรก่อเธอทุนพ่อผู้ให้ไทยนั้นทั่วแผ่นดินเธอไทยองค์พระภูมินทร์เธอไทยองค์พระภูมินทร์พระปรมินทรมหาภูมิพล ชาวอีสานพลัดถิ่นที่หากินอยู่ทั่วแดนไทยประสานรวมพลังใจน้อมถวายในหลวงของเราพระมหากรุณาธิคุณที่ค้ำจุนและบรรเทาสำนึกน้อมนำเอาพระดำรัสที่ทรงชี้นำ จำให้มันให้มันสานต่อทุกที่เศรษฐกิจพอเพียงพอเฮาสอนให้ประสานใจไทยอีสานประสานใจไทยอี สานธรรมาภิบาลสืบสานชีวิตพอเพียงธรรมาภิบาลสืบสานชีวิตพอ เพียง ขอกราบขอบพระคุณจะขอกราบประท่านอภัยนะคะแม่อาคานา